อันดับแรกนะครับ ผมขออนุญาต ตัดชื่อลูกค้าออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการให้เกียรติลูกค้านะครับ ว่าตีกลับเป็นลูกชื่อลูกค้าคนไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะครับ น่าจะเป็นชุดไม้แย่ๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้อยู่ที่ห้าเก้าเก้านะครับ ชุดไม้แย่ๆห้าเก้าเก้าก็น่าจะแถมพวกตะกรุด ตะกรุดไม่น่าจะเหลือแล้วแหละครับ สภาพกล่องมาขนาดนี้นะ อ๋อ นะครับ มีอยู่ มีอยู่ โอ้โห ลูกค้าท่านนี้ โอ้โห คุณผู้ชม โอ้โห สภาพกล่องแย่ขนาดนี้ เดี๋ยวดูสิครับ หัก มียอดหักนะครับ เพราะว่ากล่องเขาน่าจะโยนนะครับ แต่ต้นว่านนะครับ ยี่สิบวันอยู่ในกล่อง สภาพก็ยังแข็งแรง โอเคดีนะครับ นะฮะ โอ้โห คุณดูสิครับ เขาเป็นผู้โชคดีได้รับน้ำมันว่านด้วยนะครับ แล้วก็ได้แผ่นยันรองปลูก แล้วก็แผ่นยัน อ่า เสริมดวงนะครับ ติดกระเป๋าติดโทรศัพท์นะครับ โอ้โห แล้วก็เอกสารวิธีการปลูก แล้วลูกค้าท่านนี้ถือว่าเป็นลูกค้าที่ได้รับของรางวัลนะครับ แต่เขาไม่รับนะครับ นะฮะ อ๋อ เป็นชุดนี้นี่เองนะครับ นะฮะ เอกสารโอ้เหมือนมีรอยฉีกขาดด้วยนะครับคุณผู้ชม มันติดเทปนะครับ เนี่ย เอกสารวิธีการปลูก โอ้โห ยี่สิบวันนะครับ ต้นไม้ไม่เป็นอะไรนะครับ คุณผู้ชม ดูงี้เลยนะครับ ลูกค้าไม่รับนะครับ เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปดูแลต่อนะครับ โอ้สงสารมากเลยนะครับ คุณผู้ชม นะฮะ ไปยันชลบุรีนะครับ ลูกค้าท่านนี้อยู่ชลบุรีนะครับ แต่ขอปิดชื่อสงวนชื่อลูกค้าด้วยแล้วกันนะครับ นะฮะ เนื่องจาก แล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งนะครับ ที่ผมเช็ควันนี้ น่าจะมาสั่งเล่นๆนะครับ สั่งเล่นๆ แล้วก็หลอกให้เราส่งนะครับ คุณผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรครับผมนะฮะ ผม ผมอยากให้คนที่เขาศรัทธาจริงๆครับ เวลาสั่งก็กรุณารับสายกันด้วยนะครับ หรือใครอยากจะมาเล่นๆ หรือมาลอง อ่า สั่งเล่นๆ แล้วก็ไม่รับนะครับ อันนี้ก็นะครับ อย่าทำนะครับ นะฮะ มันผิดนะครับ มัน มันไม่ดีนะครับ แน่นอนว่าผมไม่เอาเรื่องอะไรแน่นอนนะครับ แต่ก็ทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะครับ คุณผู้ชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็พามาดูนะครับ ดูว่าต้นไม้ ยี่สิบ วันนะฮะ อยู่ในกล่องในยี่สิบ วัน ตัวนี้ไม่ได้เจาะรูระบายอากาศ แต่ก็มันมีตรงที่ฉีกอยู่นะครับ ตรงนี้หักเนี่ยสามารถเอาไปปักชำได้นะครับ คุณผู้ชม เนี่ยนะฮะปักชำได้เลยนะครับ โอ้น่าเสียดายมากนะครับคุณผู้ชมนะฮะน่าจะหักจากการกระแทกตรงนี้ตอนที่ลูกค้าได้รับเนี่ยน่าจะไม่หักเพราะว่ามันคาอยู่สโตร์เขาจะโยนนะครับถ้าของพัสดุจะตีกลับหรือมันค้างนานนะฮะ ยี่สิบวันเต็มๆครับสภาพก็ ช่วงนั้นอากาศร้อนด้วยนะครับจริงๆใบต้องร่วงหล่นเหลืองนะครับแต่เรามีการแพ็คอย่างดีนะครับมัดยึดติดอย่างดีก็ดูนะฮะเชือกไม่ขาด นะครับเพราะฉะนั้นส่งต่างจังหวัดส่งได้อย่างแน่นอนนะครับไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้องเขาไปนะครับแกะและก็รดน้ำดูแลต่อก่อนดีกว่านะครับ เหลือหรือผู้ใจบุญคนไหนจะรับต่อนะครับ ผมบอกเลยว่าชุดน้ำมันว่านตัวนี้มันหมดไปตั้งนานแล้ว นะครับนะ ก็ผมมาจัดกิจกรรมนะครับใครเป็นผู้โชคดีผมก็สุ่มสุ่มของรางวัลที่เป็นวัตถุมงคล นะครับนะฮะให้นะครับแถมให้นะครับอันนี้แถมนะครับไม่ได้เขาไม่ได้บูชาเพิ่มนะครับอันนี้ผมแถมให้นะฮะมีทั้งแผ่นยันแล้วก็แผ่นยันรองปลูก แต่เสียดายเขาไม่ได้รับนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับนะคลิปนี้ก็มานะครับดูกันนะครับว่า พัสดุอยู่ในกล่องยี่สิบวันเนี่ยตายไหมอันนี้ไม่ตายนะครับการันตีได้เลยว่าไม่ตายนะครับ ส่งตั้งแต่วันที่สี่เมษายนนะครับตอนนี้วันที่ยี่สิบสี่เมษายนยี่สิบวันเต็มนะครับคุณผู้ชมนะฮะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องThanChannel ผมแทนคุณว่านไทย กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ